โอเคทุกคนตอนนี้ก็เรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสรุปมันเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยมันก็เรียบร้อยแหละครับผม monster ที่เกิดเยอะนะครับผมจะเป็นในส่วนของเจ้า creeper creeper เนี่ยเกิดเยอะขึ้นเกิดเยอะขึ้น เกิดเยอะขึ้นยังไงวะ <laughs> เกิดเยอะมากครับผมโอ้มดกัดขาแป๊บนึง โอเคครับผมทุกคนก็สวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องโนบิตะคุงเนาะวันนี้กลับมาพบกับผมโนบิคุงอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในวันนี้เนาะผมจะพาผู้ชมมาสร้าง spawn monster กับน้องหมูนั่นเองนะครับผมวันนี้ก็มีน้องหมูเป็นกำลังใจให้เราหนึ่งตัวนั่นเองนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ผมก็จะมาสร้าง spawn monster จากที่ว่าผมได้ทำการโพสต์ในชุมชนลงไปเนาะ ในการเลือกโหวตก็ผู้ชมส่วนใหญ่เลือกที่จะให้ผมสร้าง spawn monster เนาะ spawn monster ผมก็จะใช้วัสดุเป็น stone brick เนี่ยครับผมแล้วก็ ถังน้ำ แล้วก็ไม้นะครับผมที่เราจะใช้ก็จะมีประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวในส่วนของพวกกล่องเก็บของหรืออะไรเนี่ยเราค่อยลงมาเอาอีกทีหนึ่งเนี่ยครับผมเพราะว่าผมกลัว ไอ้เจ้าตรงนี้มันไม่พอนั่นเองนะครับผม โอเคก่อนอื่นเลยเนาะให้เราหาพื้นที่ตรงไหนก็ได้นะใน world เรา สักที่หนึ่งอ่ะเพราะว่าตรงไหนก็สามารถสร้าง spawn monster ได้เนาะหลังจากนั้นนะทุกคนให้เราทำการต่อบล็อกขึ้นไปนะ ขั้นต่ำเนี่ยครับผมผมจะต่อขึ้นไปทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบบล็อกแล้วก็ผมก็ลืมนับเนาะ <laughs> มัวแต่พูดนั่นเอง ชิปตรงนี้ผมจะต่อทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบบล็อกนะครับผม โอเคทุกคนตอนนี้ผมขึ้นมาสูงเฉียดฟ้าแล้วก็ตอนนี้ก็ค่อนข้างอันตรายนะครับผมต่อให้รองเท้าผมมี Feather Falling สี่ก็ไม่รอดนะครับผมเพราะว่าระยะความสูงขนาดนี้ก็น่าจะรอดยากนั่นเองนะครับผม โอเคตอนนี้ผมต่อขึ้นมาประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบล็อกละ ยี่สิบเก้า สามสิบถามว่าผมนับยังไงใช่ไหมเมื่อกี้ผมไม่ได้นับนะครับผมผมเอาไอ้สองชุดเนี้ยมารวมกันครับผมเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบล็อกแล้วก็ต่อเพิ่มอีกสองบล็อกก็เป็นหนึ่งร้อยสามสิบบล็อกแล้วนะครับผมวิธีงับการนับง่ายๆนั่นเองเนาะ ตรงนี้เราจะต่อแพลตฟอร์มให้มันใหญ่ๆนิดนึงนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ แนะนำเนาะให้ผู้ชมทำการกดย่องไว้ด้วยนะไม่งั้นโอกาสที่เราจะพลาดสูงตอนนี้ผมก็ กดปุ่ม shift แบบแน่นหนึบเลยนะครับผม ชิปชิป แล้วก็จะมีคนสงสัยอีกแหละว่าเอ้า นี่มัน Minecraft บนมือถือเหรอทำไมมันถึงมีเมาส์เนาะ ก็ผมทำการต่อเมาส์กับคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับผมในการช่วยเล่นเพราะว่าผมจะได้ ทุ่นแรงในการที่ว่าผมจะมาทำคลิปนั่นเองนะครับผม โอเคต่อไปนะครับผม จะเป็นในส่วนของ จุดที่ว่าเราจะ วางกล่องเก็บของแหละ ชิป บริเวณที่เราจะวางกล่องเก็บของเนี่ยครับผมก็จะ เป็นบริเวณตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวตรงนั้นเราค่อยต่อเพิ่ม โอเคครับผมเดี๋ยวเราทำกล่อง craft แล้วก็ทำกล่องเก็บของมันก่อนแล้วกันแต่เราไม่มี hopper เนาะ ชิป โอเคทำกล่อง crafting table มาครับผม ชิป แล้วก็ทำกล่องเก็บของมาสักสองกล่องก่อนแล้วกันนะ เสร็จแล้วจะได้หน้าตาประมาณนี้นะทุกคนชึบเดี๋ยวตรงนี้ขอต่อออกมาเพื่อ ความสะดวกสบายแก่ชีวิตก่อนแล้วกันแล้วก็อย่าลืมพกเตียงนอนมาด้วยนะครับผมไม่งั้นอันตรายเนาะ โอเคครับผมตรงเนี้ย ตรงนี้จะเป็นในจุดที่ว่าเราจะเก็บของนะดังนั้นเราจะต่อตรงนี้ออกมาอีกนิดนึง ตรงนี้จะเป็นในจุดที่ว่าเราจะวาง hopper แต่ว่าเรายังไม่มี hopper นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาใส่ทีหลังนั่นเองเนาะ ตรงเนี้ยเราจะต้องทำการต่อขึ้นไปอีกประมาณยี่สิบสี่บล็อกนะครับผม เราจะต้องใช้ hopper กับแคมป์ไฟเนาะโอเคเดี๋ยวผมค่อยลงไปเอาแล้วกัน ตรงเนี้ยผมจะต่อขึ้นไปอีกยี่สิบสี่บล็อกแต่ผมขอทำการนอนก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังว่าทำไมต้องยี่สิบสี่บล็อกเนาะ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูแล้วกันนะครับผมว่าทำไมต้องเป็นยี่สิบสี่บล็อก จะสังเกตในภาพนะครับผมว่า monster จะเริ่มเกิด ก็ต่อเมื่อเกิดเองนะครับผมก็ต่อเมื่ออยู่ห่างจากผู้เล่นประมาณยี่สิบสี่บล็อกขึ้นไป จะเกิดเยอะที่สุดในระยะยี่สิบแปดบล็อกถึงสามสิบสองบล็อกจะเป็นระยะที่ monster เกิดเยอะที่สุดนั่นเองนะครับผม โอเคเราจะทำตามรูปแบบนั้นนะครับผมก็คือเราจะไม่ทำ อะไรไปมากกว่านั้นเพราะว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีนึง โอเคแล้วก็ตรงนี้นะครับผมเราจะต่อขึ้นมาหนึ่ง สอง สาม ตรงนี้เราจะใช้เป็นช่องสองคูณสองนะครับผมเสร็จแล้วมันจะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับผม ตรงเนี้ยจากบล็อกตรงนี้เนาะให้เราทำการต่อขึ้นไปอ่ะทั้งหมดยี่สิบสี่บล็อกตรงนี้ได้กี่บล็อกละหนึ่ง สอง สามเนาะโอเคครับผมยี่สิบสี่บล็อกครับผมโอเคแล้วก็ตรงเนี้ย ตรงนี้จะเป็นในส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับผมตรงนี้ห้ามทำพลาดเนาะเพราะว่าพลาดแล้วมันทำยากนะครับผม ต่อไปนะตรงนี้ให้เรานับเป็นหนึ่งบล็อกนะครับผมหรือถ้าใครไม่นับก็ได้เหมือนกันนะครับผมนับเหมือนผมแล้วกันถ้าใครไม่นับตรงนี้เนาะ ก็นับหนึ่งเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแล้วก็ต่อขึ้นนะครับผม สำหรับคนที่นับตรงนี้ด้วยก็ไม่ต้องนับแปดนะครับผมนับแค่เจ็ดพอเนาะ ชึบชึบชึบ นี่นะครับผมตรงนี้มันจะมีระยะห่างกันแปดบล็อกนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตรงนี้จะสุดที่แปดพอดีนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับผมทั้งสี่มุมเนี่ยเราจะทำการต่อออกแบบนี้นะครับผม นี่นะทุกคนเสร็จแล้วมันจะได้หน้าตาแบบนี้เนาะสำหรับคนที่ทำถูกต้องก็ต้องมีหน้าตาแบบนี้นะครับผมต่อไปเนาะ เราจะทำการต่อออกมาข้างๆเนี่ยครับผม ชิปเราจะทำการต่อบล็อกตรงนี้ก่อนก็ได้เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการต่อข้างๆตรงนี้เราจะทำการต่อขึ้นมาทั้งหมดสองบล็อกนะครับผม ก็คือตรงเนี้ยหลายคนอาจจะจำผิดเนาะก็ไปต่อบล็อกอันเดียว สรุปแล้วกลายเป็นว่าทำไม่ได้นั่นเองนะครับผมว่าตรงนี้ต้องใช้บล็อกทั้งหมดสองบล็อกเนาะในการต่อขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องวางในสิ่งที่เรียกว่า trapdoor ด้วยนะครับผม ฟาร์ม monster อันนี้เนาะเราจะไม่ใช้ระบบวงจรเปิดปิดน้ำนะครับผมเพราะว่า ในมือถือเราเนี่ยไอ้วงจรเปิดปิดน้ำนะครับผมมัน bug นะครับผม ก็ในกรณีที่ว่าแรกๆอ่ะมันจะใช้ได้ แล้วพอหลังๆเนี่ยครับผมมันจะเกิดอาการ bug ก็คือ น้ำมันจะ bug ครับผมดังนั้นเราจะไม่ทำฟาร์มที่ว่าเป็นวงจรอัตโนมัตินะครับผมเหมือน Java เราทำไม่ได้นะ อาจจะทำได้แหละสำหรับบางคนเนาะแต่สำหรับบางคนที่อาจจะเจอปัญหาเกี่ยวกับการ bug ของน้ำก็ไม่แนะนำไม่ทำแล้วกันนะครับผมเพราะว่า ไอ้พวก spawn monster เนี่ยเราก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากมายนะผมถ้าเราต้องการเยอะเราก็มา เอ เอฟ เค เอาดีกว่าครับผมดีกว่าเรามาสร้างแล้วมันเสียเนาะ โอเคครับผมตรงนี้เราก็จะทำการต่อมา เสร็จแล้วมันจะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับผม ตรงนี้นะครับผมเราจะใช้เป็นวัสดุอะไรก็ได้จะเป็นไม้จะเป็นหินจะเป็น cobblestone ก็ได้ แต่ห้ามใช้บล็อกดินนะครับผมไม่งั้น ในกรณีที่ว่า Enderman warp ขึ้นมาเนี่ยผมอาจจะทำการหยิบบล็อกดินในฟาร์มเราไปนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวฟาร์มมันจะเป็นรูนะผม โอเคครับผมตรงนี้เราจะทำการต่อขึ้นมาอีกหนึ่งบล็อกเนาะ เสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะทุกคนเป็นฟาร์ม spawn monster แบบมาตรฐานเนาะอันนี้ก็ มีคนสร้างกันทั่วไปนะผมไม่ใช่รูปแบบที่ว่าผมสร้างคนเดียวเนาะเขาก็สร้างกันทั่วไปครับผม โอเคครับผมต่อไปเราทำการปูแพลตฟอร์มแล้วผม โอเคทุกคนตอนนี้ก็เรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสรุปมันเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยมันก็เรียบร้อยแหละครับผม <laughs> อะไรคืออะไรของผมเนี่ย โอเคครับผมก็เมื่อเราต่อแพลตฟอร์มเสร็จแล้วนะครับผมมันจะได้หน้าตาแบบนี้เนาะ สำหรับตรงนี้นะครับผมผมจะทำแค่ชั้นเดียวเพราะว่าผมลองทำดูแล้วนะครับผม มันจะเกิดอาการแบบว่าถ้าสมมุติว่าคือในมือถือเราเนี่ยผมมันจะเกิดกระจุกกันไม่เกินสิบตัวผมผมทดสอบมาแล้วจะเกิดกระจุกกันไม่เกินสิบตัวถ้าสมมุติว่าตรงนี้เกิดและตรงนี้เกิดตรงนี้เกิดตรงนี้เกิด รวมกันประมาณสิบกว่าตัวไอ้ข้างบนมันจะไม่เกิดครับผมดังนั้นเราทำการทำตรงเนี้ยชั้นเดียวตรงนี้เกิดมันเดินตกลงไปตรงนี้เกิดเดินตกลงไปตัวอื่นเกิด
Okay.
มันจะกลายเป็นว่ามันเกิดขึ้นมาเรื่อยๆครับผมแล้วก็เราไม่ต้องมานั่งทำฟาร์มให้มันเหนื่อยครับผมดังนั้น เชื่อผมทำชั้นเดียวพอครับผม เพื่อความสะดวกสบายของชีวิตนะเราจะได้เอาเวลาไปทำฟาร์มอย่างอื่นเนาะเพราะว่า สิ่งที่เราต้องการที่สุดก็จะเป็นในส่วนของพวก gunpowder ซึ่งรูปแบบฟาร์มเนี่ยที่ผมทดสอบมาเนาะ monster ที่เกิดเยอะนะครับผมจะเป็นในส่วนของเจ้า creeper creeper เนี่ยเกิดเยอะขึ้นเกิดเยอะขึ้น เกิดเยอะขึ้นยังไงวะ <laughs> เกิดเยอะมากครับผมโอ้มดกัดขาแป๊บนึง โอเคครับผม กลับเข้าเรื่องของเราดีกว่า ชิบชิบชิบ แล้วก็ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เราก็ต้องทำการต่อขึ้นมาสองบล็อกเนาะ จึบ โอเค ตรงนี้ก็ต่อขึ้นมาให้มันเรียบร้อยครับผมสองบล็อกจึบ โอเค ทุกคนมันก็จะได้หน้าตาประมาณนี้แหละ เอาแบบเราแค่นี้แหละ เราไม่ต้องการแบบ ใหญ่โตมากมาย เพราะว่าเราจะเน้นผลผลิตเราไม่เน้นอลังการละ เพราะว่าลองไปทำในโหมดครีเอทีฟมาแล้วนะครับผมผมทำแบบอลังการมากเลย ผลสุดท้ายก็ ผลผลิตพอๆกับฟาร์มธรรมดาเนี่ยแหละครับผม โอเค ผมจะทำอะไรผมก็ลืมไปเลยนะครับผม ผมจะทำในส่วนของ trapdoor นะครับผมชิป โอเค ทุกคนตอนนี้เราได้ trapdoor มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะต่อไปเราจะทำการวาง trapdoor ไป แบบนี้นะทุกคนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ trapdoor ในตรงนี้นะครับผมเราจะใช้ในการทำให้ monster คิดว่าตรงนี้มันสามารถเดินไปได้นะครับผม ถ้าสมมุติว่าตรงนี้เราไม่วาง trapdoor นะครับผมไอ้เจ้า monster เนาะมันจะไม่เดินไปนะครับผมมันจะคิดว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันสิ้นสุดบล็อกแล้วเนาะ มันจะไม่เดินไปแต่ถ้าตรงเนี้ยมันมี trapdoor มันก็จะสามารถเดินต่อไปได้อะไรงั้นมันเป็นการหลอก monster นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็น
Okay.
ส่วนที่ว่าผู้พัฒนาเขาตั้งใจทำขึ้นมาแบบนี้เนาะอันนี้ไม่ใช่ bug ของเกมนะครับผม จิบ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  โอเค จิบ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 ทุกคนตอนนี้ผมได้ทำการวางตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจะสังเกตว่ามันไม่ใหญ่มากเนาะ เราก็จะทำประมาณนี้แล้วกันตามที่ว่าผมบอกไปแล้วก็ต่อไปเนาะ เราจะใช้ระบบของน้ำนิดนึงแล้วกันนะครับผมเพราะว่า ตรงนี้เราจะต้องใช้น้ำเข้าช่วยนิดนึงเพื่อทำการผลักดันนั่นเองเนาะ ชิบชิบตรงนี้เราจะทำเป็นบ่อน้ำ infinity มาก่อนแล้วกันเราจะใช้น้ำทั้งหมดสองถังเนาะตรงนี้ ก็คือผมทำการเตรียมมาทั้งหมดสองถังชิบ อันนี้ผมทำเตลิดจริงๆว่าจริงๆเราทำแค่สาม สามช่องเนี้ยผมจะอันนี้ผมทำเตลิด โอเคแล้วก็ต่อไปนะทุกคนเราจะเอาน้ำมาวางบริเวณตรงนี้เนาะตรงใต้ trapdoor เนี่ย ถ้าถูกต้องเนี่ยผมน้ำมันจะไหลมาสุดตรงนี้พอดีเนาะแต่ถ้าสมมุติว่าของผู้ชมอะทำผิดน้ำไหลเตลิด ก็ทำการเอาปุ่มเนาะเอาปุ่มมาวางไว้ตรงเนี้ยแล้วน้ำตรงนี้มันก็จะหยุดแค่ตรงนี้แหละครับผมสำหรับ วิธีแก้เนาะ ชิปอันนี้ผมทำสูงนะครับผมมันก็เลย น้ำก็เลยกลายเป็นน้ำแข็งเนาะ ตามที่ว่าที่อะไรล่ะ ยิ่งสูงก็ยิ่งหนาวนะครับผมแต่ตอนเนี้ยยิ่งสูงก็ยิ่งกลัวครับผมกลัวตกลงไปนั่นเองนะแบบรวดเร็ว ชิป โอเคตรงนี้อีกที่หนึ่งแล้วก็อีกที่หนึ่งครับผม ก็เดี๋ยวถ้าคลิปนี้มีเวลาเหลือนะครับผมผมจะพาผู้ชมไป เยี่ยมชม ใน world เพิ่มเติมนะครับผมว่าผมได้สร้างอะไรเพิ่มเติมไปบ้างเนี่ยครับผม ชิป ชิปโอเคเรียบร้อยครับผมแล้วก็ทำการทุบตรงนี้ออกเนาะ ชิปชิปแล้วก็อย่าลืมเตรียมน้ำเก็บใส่ถังด้วยนะครับผมทุกคนไม่งั้นเราจะกลับลงไปข้างล่างไม่ได้นะชิปต่อไปเราทำการขึ้นมาข้างบนนิดนึงแล้วกัน ชิปตรงนี้อันตรายนิดนึงเนาะ ค่อยๆทำแล้วกันนะครับผมสลับส่วนตรงนี้ ตรงนี้เราทำการปูหลังคาเนี่ยนะผมเดี๋ยวผมขอมาปูข้างล่างแล้วกันผมรู้สึกว่าปูข้างบนอันตรายเกินไปนะ ชิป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 เฮ้ยตก โอเคครับผมเดี๋ยวตรงเนี้ยผมจะทำการปูหลังคาเนาะเพราะว่า ตรงเนี้ยสำหรับ Minecraft ในมือถือเนาะตอนเนี้ยทุกวันนี้นะครับผม ต้องระดับแสงต้องศูนย์เท่านั้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Minecraft อะไรล่ะแพลตฟอร์มไหนครับผม ความสว่างต้องเป็นศูนย์เท่านั้นเนาะ monster ถึงจะเกิดนะครับผม สิบสิบคนตอนนี้ความมืดก็น่าจะเพียงพอแล้วเนาะต่อไปนะเราจะขึ้นไปบนหลังคานะ ตรงเนี้ยเราจะขึ้นไปบนหลังคาเพื่อขึ้นมาแปะไฟ จริงๆในเวอร์ชันใหม่เนาะเราไม่จำเป็นต้องแปะไฟเยอะก็ได้เพราะว่า ถ้าความสว่างมันเยอะกว่าระดับศูนย์ขึ้นมาแค่หนึ่งมันก็ ไม่มีตัวอะไรมาเกิดบนหลังคาได้แล้วนะครับผมเราไม่ต้องไปแปะเยอะเหมือนแต่ก่อนแล้วเนาะ โอเคแล้วก็ลงมารูนี้แล้วกัน ชึบชึบตรงนี้ทำการทุบออกครับผมแล้วก็ปิดให้เรียบร้อยต่อไปเราจะลงไปข้างล่างโดยการใช้น้ำนั่นเองนะครับผม ชึบ ตรงนี้รอน้ำมันลงไปก่อนนิดนึงแล้วกันแล้วก็ตักน้ำออกแล้วก็ลงไปครับผม ตรงนี้เราจะสามารถลงไปได้นะครับผมโดยที่ว่าเราไม่ต้องเจ็บตัว โอเคชึบ เดี๋ยวรอน้ำตรงนี้มันหยุดไหลก่อนแล้วกันนะครับผม เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมน้ำไม่หยุดไหลโอเคน้ำหยุดไหลแล้วนะครับผม ชึบ นี่นะครับผมจะสังเกตว่าผมลงมาปุ๊บ monster เกิดปั๊บสองตัวแล้วนะครับผม ผมลงมาปุ๊บผมลงมาเมื่อกี้เลยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ monster เกิดนี่นะครับผมเกิดอีกแล้วครับผม ผมยังไม่ได้ เอ เอฟ เค นะแต่เกิดแล้วครับผม แล้วก็สำหรับวิธีการขึ้นมาตรงนี้เนาะก็แล้วแต่ผู้ชมนะผมว่าผู้ชมจะทำไงอันนี้ก็แล้วแต่ จะใช้เป็นบันไดก็ได้นะผมในการขึ้นมา หรือจะใช้เป็นลิฟต์น้ำก็ได้นะแต่ลิฟต์น้ำเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำในอนาคตแล้วกัน แต่ตอนนี้ผมขอลงไปข้างล่างก่อนแล้วกันนะผมเพื่อที่จะไปเอาในส่วนของเหล็กแล้วก็ เอามาทำเป็น hopper นั่นเองนะครับผม ชิป ก็คือเราจะมาทำที่เก็บของแล้วก็จุดสังหาร อะไรล่ะ จุดสังหารด้วยแล้วกันนะครับผมชิปลงลงแบบรวดเร็ว แล้วเราก็กลับมาแบบ รวดเร็วครับผม อีกคลิปแล้วเนี่ยครับผมที่ว่าผมกลับบ้านอย่างรวดเร็วนะครับผม ดังนั้น รองเท้าการตกจากที่สูงเลเวลสูงสุดก็ช่วยอะไรผมไม่ได้ครับผม ช่วยช่วยในความซุ่มซ่ามของผมไม่ได้นะครับผม โอเคผมขอนอนก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราค่อยไปนะผม เดี๋ยวนะเราขอไปเอาเหล็กก่อนแล้วกันเดี๋ยว นอนแล้วก็เอาเหล็กแล้วก็เดินทางไปครับผมตอนนี้ของก็น่าจะกระจัดกระจายอยู่แถวนั้นเลยครับผม ไม่เป็นไรครับผมเลเวลเราหาได้เรื่อยๆนะ แล้วก็จงรู้ไว้ว่า อย่าลงเร็วกว่าน้ำ เพราะน้ำมันไหลช้า โอเค นะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของฟาร์มเหล็กของผมแล้วครับผมเดี๋ยวผมพามาดูผลผลิตก่อนละกันว่ามันได้เท่าไหร่แล้วนะครับผม ไอ้เจ้าสามกล่องตรงนี้นะครับผมมันเต็มแล้วเนาะผมจะเปิดให้ดูแล้วกัน ชิป แล้วก็กล่องนี้ก็ได้เยอะแล้วครับผมผมจะเอาออกมาสักสองชุดแล้วกันเอาไปทำในส่วนของ ตรงนู้นนะครับผม โอเค ชิป เราก็จะต้องเดินทางไปตรงนู้นเดี๋ยวผมไปหาอาหารก่อนนิดนึงแล้วกัน โอเคครับผมเดี๋ยวเราขึ้นไปเจอกันข้างบนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปทำการทำจุดในการจัดเก็บไอเทมเนาะแล้วก็ทำการจุดที่ว่าผมจะเอาไว้สำหรับจัดการกับ monster ที่ว่ามันใส่รองเท้าพวก Feather Falling เนี่ยครับผมก็คือรองเท้ากันตกจากที่สูงระยะสูงประมาณแค่ยี่สิบสี่บล็อกมันไม่สามารถตายได้นะครับผมดังนั้น เราจะ จัดการด้วยรองเท้า Feather Falling เนี่ย <laughs> เราจะจัดการไอ้พวกใส่รองเท้า Feather Falling ด้วยแคมป์ไฟอย่างเงี้ยผม ก็ ครั้งเดียวครับผม <laughs> ครั้งเดียวหลงเลยลืมเลยทีนี้ว่าจะพูดอะไรนั่นเองเนาะ โอเคครับผมมันจะขึ้นช้าแบบ slow life นิดนึงเนี่ยผมว่าเราอยู่นอกแต่ถ้าเราอยู่ข้างในอ่ะ มันจะขึ้นแบบ รวดเร็ว รวดเร็วกว่าเก่าแล้วผมแต่ว่าฟองอากาศมันจะมันจะหาย ผมก็เลยเลือกที่จะแบบมาขึ้นแบบ slow life นะผม เราจะใช้ชีวิตแบบ slow life เราจะไม่ใช้ชีวิตแบบเร่งรีบไม่งั้นเราจะร่วงลงไปอีกรอบหนึ่งนะครับผม ตอนนี้นะครับผมตอนนี้ผมกำลังขึ้นมาเนี่ย มันก็จะมี พวก monster เกิดอยู่นะครับผมนี่นะครับผม gunpowder เดี๋ยวนะ ขอชึบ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 ปิดก่อนเดี๋ยว monster ตกใส่กระบาลเอานะครับผม เดี๋ยวตรงนี้เราต้องอ้อมข้างหลังนิดนึง แล้วก็ทุบตรงนี้ออกแล้วกันเราจะได้วาง hopper ง่ายๆ โอเคครับ hopper ก่อนแล้วกัน hopper ก็จะใช้ในส่วนของกล่องเก็บของเนาะ กล่องเก็บของสองกล่อง เดี๋ยว โต๊ะอันนี้ไม่พอ ไม้แปรรูปไม่พอ โอเคกล่องเก็บของสองกล่อง hopper สองตัวแคมป์ไฟสี่อันชึบ เฮ้ย hopper ต้องสี่สิ hopper ต้องสี่มันจะกล่องสองกล่องได้ยังไงชึบชึบชึบ นี่นะครับผมเมื่อกี้ได้ยินเสียงเหมือนน่าจะเป็น skeleton เนี่ยผมร่วงลงมา แต่ไม่รู้ว่าตายหรือเปล่า ชึบชึบโอเค ไม่น่าจะไม่น่าจะตายนะในส่วนของตรงนั้น ดูจาก เสียงละฟังจากเสียงแล้วไม่น่าตาย ชึบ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  โอเคครับผม ต่อไปตรงนี้เราจะ ปิดมานิดนึงแล้วกัน ปึ๊บแล้วก็ตรงนี้ เราจะวางในส่วนของแคมป์ไฟชิปชิปชิป โอเคแล้วก็เราลืมทุบตรงนี้ออก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไหนเราทุบหมดยัง เราทุบหมดหรือยัง เฮ้ย ผมโดนอะไร แป๊บหนึ่งครับทุกคนผม ผมรวน โอเคผมน่าจะทุบออกหมดแล้วล่ะ ผมใช้เป็นสลับแล้วกันนะ สลับสลับ ชิป ทำไมเราไม่ใช้ stone brick slab ชึบชึบโอเค เราก็จะปิดไว้ประมาณนี้นะครับผม เรามาดูของหน่อยแล้วกัน ก็ได้ของเรื่อยๆนะครับผมตรงนี้ก็อย่าไปเร่งรีบอะไรมันมากมายครับผมแล้วก็ทำที่ เอ เอฟ เค ดีๆแล้วก็ยืน เอ เอฟ เค แบบใจเย็นๆเนี่ยผมเดี๋ยว monster มันก็ร่วงลงมาเรื่อยๆเองเนี่ยผมแต่ก็ระวังเนี่ยผมระวังตัวผมเองเนี่ย <laughs> จะร่วงลงไปข้างล่างเนี่ยผม โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวคลิปต่อไปเราค่อยไปทัวร์ map แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะทำการแจก map แล้วกันนะครับผมแต่ว่าผมก็ยังจะเล่น map นี้ต่อนะผมแต่ว่าจะแจกให้ผู้ชมเอาไปเล่นต่อ ในแบบที่ผู้ชมอยากเล่นก็แล้วกันเนาะโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายอย่าลืมกด Like กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะผมแล้วจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบาย